ไบร์ทวชิรวิชญ์ร่วมสร้างกุศลกับแฟนคลับ มอบกว่า 4 ล้านบาทให้ 10 มูลนิธิ ไบร์ทวชิรวิชญ์ร่วมสร้างกุศลกับแฟนคลับ มอบกว่า 4 ล้านบาทให้ 10 มูลนิธิ ไบร์ทวชิรวิชญ์ชีวอารี จับมือกับบ้านแฟนคลับจัดกิจกรรมดีๆ ขึ้นทุกปี ปีนี้แฟนๆทำโปรเจกต์ Make a Bright Wish 2021 เนรมิตงานนิทรรศการ Unique The Exhibition of Bright ที่รวบรวมภาพถ่ายและเสื้อผ้าของหนุ่มไบร์ทมาให้แฟนๆ ร่วมกันประมูล เพื่อนำเงินเหล่านั้นไปทำบุญใหญ่ ซึ่งปีนี้หนุ่มไบร์ทเลือกโครงการด้วยตัวเองถึง 10 โครงการ โดยมีจุดประสงค์ที่จะช่วยเหลือสัตว์ และสนับสนุนการดูแลป่าเพื่อสัตว์ป่า โดยเงินประมูลภาพถ่ายและชุดเสื้อผ้าในงานนิทรรศการครั้งนี้ได้ไปถึง 4,070,000 บาท ซึ่งได้ถูกนำไปบริจาคให้กับมูลนิธิดังต่อไปนี้ โครงการจัดการสุขภาพช้างและสวัสดิภาพโดยศูนย์วิจัยช้างและสัตว์ป่า คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จำนวน 200,000 บาท โครงการสร้างเครือข่ายเยาวชนอนุรักษ์หญ้าทะเลและเฝ้าระวังพยูนชุมชนบ้านมดตะนอย จังหวัดตรัง จำนวน 200,000 บาท โครงการสนับสนุนเวชภัณฑ์ให้แก่คุณหมออลงกรณ์เพื่อรักษาช้างจังหวัดสุรินทร์จำนวน 200,000 บาท โครงการกองทุนช่วยเหลือสัตว์ป่าและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่อาศัยอยู่ในทะเลและสัตว์ทะเลหายาก คณะสัตวแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย จำนวน 150,000 บาท โครงการปลูกพืชอาหารสัตว์ป่าพื้นป่าทับลาน บ้านสืบ นาคเสถียรจำนวน 150,000 บาท โครงการพัฒนาและจัดการสวัสดิภาพสัตว์ป่าภายในศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่ 1 นครนายกจำนวน 220,000 บาท โครงการบ้านใหม่ลิงที่อบอุ่นในพื้นที่จังหวัดกระบี่และภูเก็ตจำนวน 150,000 บาท โครงการอนุรักษ์ช่วยเหลือปกป้องชีวิตคนและสัตว์ป่าของกลุ่มอนุรักษ์ช่วยเหลือสัตว์ป่าจำนวน 150,000 บาท โครงการมูลนิธิทักคชสาร หลวงปู่สาคร จังหวัดกาญจนบุรีจำนวน 150,000 บาท มูลนิธิเผื่อสุนัขในซอย ซอยด็อกจำนวน 2,500,000 บาท